สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่ามีฝรั่งต่างชาติทะลักเกาะพะงันกว่า สองหมื่น คน เที่ยววอร์มปาร์ตี้หาดริ้น ต่อเขาดาว สามหมื่น คน สามงานสะพัด ร้อยล้านบาท โดยเจ้าของกระทู้ได้บอกว่า เข้าร่วมกับฉันในขณะที่ฉันดำดิ่งสู่ใจกลางการเฉลิมฉลองชายหาดที่โดดเด่นที่สุดของประเทศไทย ปาร์ตี้ฟูลมูนปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ที่เกาะพะงัน ประเทศไทย นี่ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นับเป็นการรวมตัวของผู้ที่ชื่นชอบปาร์ตี้กว่า สองหมื่น คนจากทั่วทุกมุมโลก รวมตัวกันภายใต้แสงจันทร์ที่สะกดจิตบนหาดริ้นในตำนาน เราจะได้สัมผัสถึงแก่นแท้ของความรักทั้งหมด ที่แทรกซึมทุกช่วงเวลาของเหตุการณ์ร่วมกัน ชมฝูงชนที่มีชีวิตชีวา วัฒนธรรม และบุคลิก ที่ผสมผสานกันหลากหลาย พลิ้วไหวไปตามจังหวะดนตรีที่เร้าใจ ตั้งแต่เพลงเต้นรำที่เร้าใจไปจนถึงท่วงทำนองที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ ดนตรีที่หลากหลายทำให้ทุกคนเคลื่อนไหวตลอดทั้งคืน ขณะที่เราสำรวจลานตาแห่งความรื่นเริงและการเฉลิมฉลอง คุณจะสัมผัสถึงพลังงานไฟฟ้าที่ทำให้ฟูลมูนปาร์ตี้เป็นจุดหมายปลายทางที่อยากไป ท้องฟ้ายามค่ำคืน ผืนผ้าใบแห่งดวงดาว และพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องสว่างเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับการอำลาปี สองพันยี่สิบสาม อันน่าจดจำ โปรดคอยติดตามในขณะที่เราจับภาพการเปลี่ยนแปลงอันมหัศจรรย์สู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยฉากแห่งความอิ่มเอม และความสามัคคี จุดไคลแม็กซ์นั้นงดงามไม่แพ้กัน การได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกของปีใหม่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นและความหวังครั้งใหม่ ในขณะที่เสียงเพลงยังคงดังก้องอยู่ด้านหลัง และคลื่นที่ซัดสาดชายฝั่งอย่างแผ่วเบา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้มีประสบการณ์ในฟูลมูนปาร์ตี้หรือกำลังวางแผนมาครั้งแรก วิดีโอนี้เป็นประตูสู่ประสบการณ์การเฉลิมฉลองที่มีเอกลักษณ์และน่าตื่นเต้นที่สุดงานหนึ่งของโลก มาย้อนรำลึกถึงช่วงเวลาอันน่าจดจำของความรัก และการเต้นรำ และความสุขอันบริสุทธิ์ในฟูลมูนปาร์ตี้ที่ส่งท้ายปีเก่าที่เกาะพะงัน และต้อนรับพระอาทิตย์แรกในปี สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้เรามาลองฟังกันดูนะคะว่าฝรั่งแต่ละคนเขาจะคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ฉันรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากหลังจากดูเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมา หนึ่งในวิดีโอที่น่าทึ่งที่สุดที่ฉันเคยดูบน YouTube เกี่ยวกับเกาะที่สวยงามเหล่านี้ ฉันไปเที่ยวพะงันและสมุยเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว และตอนนี้คุณทำให้ฉันอยากไปเที่ยวอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นนักว่ายน้ำในแหล่งน้ำเปิดและอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งปี แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันไม่เคยได้ไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทยเลย ฉันอยู่ในพื้นที่ภูเก็ตและพัทยา ฉันกำลังเดินทางกลับประเทศไทยหลังจากเก้าเดือน ในละตินอเมริกา และฉันจะไปอาศัยอยู่ที่สมุยสักพักหนึ่งอย่างแน่นอน ดูเหมือนสวรรค์สำหรับนักว่ายน้ำโดยเฉพาะจากมิลาน คอมเมนต์ต่อมา วิดีโอยอดเยี่ยม ช่วยฉันได้มาก คุณช่วยบอกชื่อชายหาดในเกาะเต่าที่คุณแสดงในวิดีโอให้หน่อยได้ไหม ฉันกำลังมองหาชายหาดอันที่มีทรายสวยงามที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ฉันควรจะอยู่ที่นั่น คอมเมนต์ต่อมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่างานนี้ฉันได้พลาดไป คอมเมนต์ต่อมา สวัสดี เราจะไปประเทศไทยเดือนมกราคมนี้ คุณแนะนำสถานที่ไหนเพิ่มเติมสำหรับการฮันนีมูนไหม เกาะพะงันหรือเกาะพีพีดี เจ้าของคอมเมนต์ได้ตอบกลับว่า ฉันจะเลือกเกาะพะงัน เกาะพีพีมีขนาดเล็กมาก พะงันมีปาร์ตี้เหมือนฟูลมูนปาร์ตี้ แต่เป็นเกาะที่ใหญ่กว่า ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เหมาะสำหรับการฮันนีมูน สนุกมาก คอมเมนต์ต่อมา ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ขอขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยมีงานที่ต้องทำมากมาย สักวันหนึ่งฉันจะไปเที่ยวประเทศนี้ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณมากที่ช่วยเราวางแผนการเดินทางมาเมืองไทยครั้งแรก คอมเมนต์ต่อมา เราจะไปเกาะพะงันในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับการเล่นโยคะเป็นหลัก คุณรู้ไหมว่าพวกเขามี Grab หรือ Gojek ที่นั่นหรือเปล่า แม้จะเดินทางในเอเชียมาหนึ่งปีแล้ว เราก็ยังไม่ได้จ้างสกูตเตอร์หรือจักรยานเลย เพราะปกติแล้วเราสั่ง Grab นั้นง่ายมาก บางทีชีวิตบนเกาะอาจจะแตกต่างออกไปหรือเปล่า เจ้าของคอมเมนต์ได้ตอบกลับว่า ใช่ เกาะพะงันแตกต่างออกไปเล็กน้อย ตอนที่เราไปไม่มี Grab เลย แต่แน่นอนว่ามีรถสองแถวหลายสายที่สามารถผ่านโรงแรมของคุณ หรือจะเรียกจากจุดหลักๆก็ได้ เราพบว่าราคาแพงกว่าเล็กน้อย เนื่องจากมีตัวเลือกการเดินทางที่จำกัด ซึ่งเรียกเก็บเงินมากกว่าจุดหมายปลายทางอื่นๆ ที่มี Grab เป็นต้น แต่ก็เป็นตัวเลือกหากคุณไม่สะดวกในการนั่งสกูตเตอร์ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยที่สวยงาม เป็นการแบ่งปันที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา เกาะใดที่เงียบสงบที่สุดของประเทศไทย เราต้องหลีกเลี่ยงฝูงชนโดยสิ้นเชิง แต่ต้องการที่พักราคาไม่แพง พร้อมการสำรวจกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างแน่นอน เจ้าของคอมเมนต์ได้ตอบกลับว่า ส่วนที่เงียบสงบที่สุดคือส่วนที่เล็กที่สุด การสำรวจเท่านั้น ที่มีจำกัดเนื่องจากมีขนาดเล็กมาก ส่วนใหญ่จะผ่อนคลาย เช่น เกาะกูด เกาะหลีเป๊ะ เกาะยาวน้อย เป็นต้น เราพบว่าเกาะลันตาและเกาะพะงันก็เงียบสงบเช่นกัน มีนักท่องเที่ยวอยู่รอบๆ แน่นอนถนนเงียบสงบและให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น มีการสำรวจที่ดีทั้งสองแห่ง มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ช่างเป็นเทศกาลที่ดูน่าทึ่งจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับหัวข้อ มีฝรั่งต่างชาติทะลักเกาะพะงันกว่า สองหมื่น คน เที่ยววอร์มปาร์ตี้หาดริ้น ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ